ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ไม่ไม่นี่ไม่ใช่ช่อง Voice Over นะ LightFury สวัสดีครับ ก็อยู่กันกับคอนเทนต์เล่าข่าวเช่นเคยนะครับ หลังจากมีข่าวลืออยู่ประปรายว่าเหล่าสมาชิก OG เก่านั้นเกิดมีไฟขึ้นมาและอาจจะกลับมาแข่งขันใน DPC ฤดูกาลที่จะถึงนี้ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปก็ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ แต่ตอนแรกครับหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะมีแค่ Ceb และ topson เท่านั้นนะที่อยากจะแข่งต่อ แถมอาจจะแยกทีมกันอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า topson เนี่ยมีข่าวลือว่าได้ดีลไปอยู่กับทีม Liquid ส่วนคู่ Ceb กับ n0tail นั้นก็มีแค่ Ceb ที่ active อยู่กับเกมเป็นประจำในขณะที่ n0tail นั้นแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ ส่วนเจอแร็กเองครับก็ยังเป็นโค้ชของทีม Liquid อยู่ณตอนเวลานั้น อาณาเองเนี่ยเมื่อแพ้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าเขาจะกลับไปตาม loop วงจรชีวิตของเขาก็คือมุดหายกลับไป และเดี๋ยวโผล่มาใหม่ใกล้ๆ ที ไอ เพราะว่ามันเป็นแค่ part-time job ปั๊มเงินของเขานะ แต่ยิ่งใกล้วันหมดเขตส่งชื่อผู้เล่นครับ กลับไม่มีการประกาศของทีม Liquid ถึงการมาของ topson ทันที จนในที่สุดครับกลับกลายเป็นนิชาจากทีม Secret นะที่ย้ายไปอยู่ทีม Liquid แทน topson ขณะที่ topson เนี่ยมีข่าวลือมาตลอดตั้งแต่จบ ที ไอ นะว่าจะได้มาอยู่ Liquid นะครับ และจู่ๆก็เกิดเซอร์ไพรส์ขึ้นก่อนหมดเขตส่งชื่อผู้เล่นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันครับ เป็นการกลับมาอีกหนึ่งครั้งของเหล่าสมาชิก Player ทีม OG ชุดแชมป์ ที ไอ สอง สมัย ในชื่อทีม OG O ที่แปลว่าแก่หรือเก่าอะนะ ซึ่งประกอบไปด้วย No One ครับผม ในตำแหน่ง Carry ตอนนี้ก็ rank ประมาณ สอง หลักได้นะ คือ rank หลัก สิบ นะครับ ถือว่าเข้มมากคนหนึ่งเลยทีเดียว อดีต mid ประจำโซน ซี เอส นะครับ หรือว่า อี อี ยู ที่ดุที่สุดคนหนึ่งในยุครุ่งเรืองของเขานะ คือช่วงประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว ชายผู้ได้ชื่อแบบแซวกันขำๆว่าแม้แต่ Miracle ช่วง top form ยังไม่อยากยืนเลนกับเขา ส่งมัตตูแมนสลับเลนไปรับหน้าบ่อยๆ เขาคนนี้แหละครับ No One แต่ย้ายจาก mid lane มาเป็น carry นะ ส่วน mid lane ของทีมนี้ครับก็คือ topson ที่กลับมาเล่น mid lane ให้กับครอบครัว Offlane ก็คือเป็น Ceb ในตำแหน่งเดิมของเขาไม่ต้องไปแย่ง creep น้องๆที่ทีมชุดหลักแล้ว Support สี่เป็น เอ็ม เอส เอส ที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ เพราะถ้าพูดถึง ห้า คนในทีมชุดนี้ เอ็ม เอส เอส ถือว่าชื่อเสียงน้อยที่สุดนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมยกให้เขาเป็น sup สี่ tier สองตลอดศกนะไม่ได้เด่นนะครับ เป็น support จากโซน เอ็น เอ อดีต player ทีม Quincy Crew หรือว่า Sonic นั่นเองนะครับซึ่งทีมแตกไปแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วย n0tail นะครับ โยฮันนั่นเองกลับมาเล่นกับเพื่อนๆของเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ไม่ใช่ชุด full team OG แชมป์ ที ไอ สองสมัยเหมือนที่หลายๆคนคาดหวังไว้แต่ก็การได้เห็นสามคนนี้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ topson n0tail และ Ceb นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นที่ยินดีมากๆของแฟนๆแล้วนะ ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมเจอแร็กถึงไม่ return กลับมาเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆของเขานะครับล่าสุดเจอแร็กออกจากตำแหน่งโค้ชของทีม Liquid แล้ว โดยเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกหมดไฟอีกแล้วนะครับเป็นรอบที่สองแล้วนะไม่รู้สึกสนุกกับเกมเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็เลยไม่ได้กลับมาเล่นให้กับครอบครัว ในชุดนี้ แต่จะรอดูเพื่อนๆแข่งอยู่ทางหน้าจอแล้วกันนะ ส่วนใครที่ข้องใจครับว่า topson ที่ซ้อมมาเข้มๆตลอดปีที่แล้วเนี่ยดูมีความสามารถที่จะไปแข่งเอาจริงเอาจังได้ทำไมถึงกลับเลือกมาอยู่กับทีมครอบครัวแข่งแบบขำๆแทนนั้น topson ได้ให้เหตุผลว่าอยากให้เวลากับครอบครัวมากกว่าการใช้เวลาทั้งหมดไปเพื่อแข่งขัน Dota ทู คือถ้าไปอยู่กับทีมอื่นเนี่ยมันก็ต้องย้ายไปอยู่ bootcamp ที่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมออกเดินทางแข่งขันทั่วโลกอย่างจริงจังแต่ว่าถ้าอยู่กับทีมครอบครัวเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องซ้อมก็ได้แล้วก็ได้ stream เหมือนเดิมมีเวลาให้ครอบครัวด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งสำหรับเขาในตอนนี้นะ พูดถึงชื่อทีม OG เนี่ย จริงๆแล้ว ceb ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะสำหรับการตั้งชื่อทีมนี้นะครับจริงๆ ceb อยากจะใช้ O But Go ที่ผมเคยเรียกชื่อแบบภาษาไทยว่าแก่แต่เก๋า แต่มันโดนใช้ไปก่อนแล้วก็คือถ้าใครจำได้เนี่ย ไอ O But Go เนี่ยมันคือชื่อทีมของอิลิดัน carry สายบวกแห่งโซน ซี เอส กับตัวเด่นของเขา Chaos Knight พอพอจะคุ้นชื่อบางอย่างพอพอจะจำภาพได้บ้างหรือยังถ้าใครดู Dota ช่องนี้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วน่าจะจำภาพได้นะครับมันคือยุคประมาณช่วงปี สองพันสิบเก้า ทีมที่มาพร้อมกับสไตล์การเล่นคลาสสิก ซี เอส ที่แท้ true ก็คือไม่มีตำราไม่มีชั้นเชิงบวกไม่อย่างเดียวนะครับใครอยาก ลองหาดูก็ลอง search ชื่อทีม O But Go นะครับ แก่แต่เก๋าแล้วลองค้นในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะมีภาคอยู่นะครับสมัยก่อน เพราะว่าโดนโอบัตโกเนี่ยเขาแย่งใช้ชื่อไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ไม่อยากใช้ชื่อซ้ำกับเขานะ โดยจุดกำเนิดของทีม OG เนี่ยมาจากเพราะว่าอยากสนุก คิดว่ามันเป็นงานอดิเรกและกันงานอดิเรกคนรวยอ่ะ เออ เน้นสร้างมีม สร้างคอนเทนต์ เน้นตลกเฮฮา และที่สำคัญคือ n0tail เนี่ยมีเป้าหมายครับ อยากจะเจอกับทีม b a r i b o n ของ g o r อดีตสตรีมเมอร์ OG ที่หลายๆคนเนี่ยไปเข้าใจผิดว่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมคนชอบไปเข้าใจอะไรผิดแบบชอบคิดว่าจะต้องมีดรามงดราม่าอะไรอย่างนี้ตลอดเลย คืออย่างเงี้ย พอ n0tail บอกว่าเอ้ยอยากจะเจอทีมนี้ เอ้ยเขาดราม่ากันเหรอครับเขาทะเลาะกันเหรอเขาไม่ถูกกันเหรอทำไมมันชอบคิดเป็นแนววันวะเออไม่นะเขาแค่อยากเจอเฉยๆขำๆนะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรกัน แล้วก็อีกทีมที่ n0tail อยากจะเจอคือ Nigma แต่ต้องผ่าน Division สอง ไป Division หนึ่งให้ได้ก่อนนะ หรือไม่ก็ DPC ทัวร์สองเป็น Nigma ลงมา Division สอง แทนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็คือทีม OG เนี่ยจะต้องเข้าไปในระบบ DPC ให้ได้ซะก่อนนะ คือแข่ง Qualify เข้าไป Division สอง ให้ได้ซะก่อน โดย Ceb กับ n0tail ครับ พูดไว้ในพอดแคสต์ Monkey Business ล่าสุดนะว่าทีมเนี้ยจะเป็นทีมที่ไม่เน้น meta และก็จะเล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัดและก็ชอบเท่านั้น แล้วก็จะไม่ซ้อมทีมจริงจังด้วยนะครับ ถ้าได้ขึ้นไป Division หนึ่งเนี่ย ก็อยากจะสร้าง meta ของตัวเองขึ้นมา อยากเล่นแบบไร้ความกดดัน อยากลองอะไรที่อยากลอง นั่นคือจุดประสงค์ของการกลับมาแข่งในรอบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่คิดจะดู topson Ceb n0tail นะครับใน DPC ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถ้าพวกเขาได้เข้ามาใน Division สอง นะ ให้เผื่อใจไว้เลยนะครับ ว่าพวกเขามาเพื่อความสนุกเท่านั้น อย่าได้จริงจัง อย่าได้ซีเรียสกับผลงานของพวกเขานะ และ Ceb และ n0tail ครับ ก็ได้ประกาศชัยชนะบนแผ่นดิน Division สอง เอ้ย ไม่ใช่ ประกาศท้ารบกับทีมเบาไว้แล้วเรียบร้อยนะว่า ใครชนะจะได้เป็น king ของ Division สอง แต่ถ้าแพ้เนี่ยจะต้องโดนขับไล่เป็นมิติมืด มิติมืดที่ว่าเนี่ยก็คือตกชั้น DPC นั่นเองนะ ก็ก่อนจบคลิปครับ ก็จะขอพูดถึง No One สักเล็กน้อย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงความหัวร้อนของ No One มาตลอดการเป็น pro player ของเขา อาจจะข้องใจว่ามันจะเอาฮาได้จริงๆเหรอเนี่ย No One เนี่ย แต่ Ceb ยืนยันนะว่า No One นอกเกมเนี่ย เป็นคนละคนตรงกันข้ามกันในเกมนะครับ คือเป็นคนที่ชิลมาก ดังนั้นเนี่ยเข้ากับก๊วนเราได้แน่นอน สบายๆนะครับ ใครเป็นแฟน Dota ผ่านยุคเทียบ Major มาเนี่ย ถ้ามีคนมาจากอนาคตแล้วบอกว่า No One จะย้ายมาอยู่ทีมเดียวกับพวกแก๊ง OG เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่มีใครคิดหรอกนะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วทีมคนแก่ชุดนี้ ซึ่งอายุก็ค่อนไปราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย จะได้ไป smurf ตบเด็กๆใน Division สอง หรือว่าจะโดนเด็กๆตบ ก็ต้องรอดูกันนะครับ เพราะว่าที่ผมดูแข่งในรอบคัดเลือกที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า skill play ส่วนตัวเนี่ยมันเก่งจริงๆ แต่ว่า gameplay ในรูปทีมเนี่ยก็ยังรั่ว แล้วก็มีข้อผิดพลาดอยู่มากนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเอาฮาหรือว่าคอกันไม่ดี ดังนั้นใครเป็นแฟน OG ชุดแชมป์ ที ไอ สอง สมัยครับ คุณก็มีทีมให้ติดตามเชียร์เพิ่มมาอีกหนึ่งทีมแล้วนะ แล้วก็เตรียมรอรับชมพวกเขาได้เลยใน Division สอง ซึ่งจะเริ่มแข่งหลังจบ Division หนึ่ง ปีนี้แข่งแยกช่วงกันนะครับ ไม่เหมือนกับปีก่อนหน้าที่ตารางมันทับซ้อนกันนะ คลิปนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆ จัดเต็มให้เฉพาะทีม OG โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นคลิปรวมการเปลี่ยนตัวที่ควรรู้ก่อน ดี พี ซี ซีซั่นหน้า ก็คือเดี๋ยวจะรวมข่าวทั้งหมดเลย ที่ควรจะรู้ไว้ก่อน ก่อนจะดู DPC ซีซั่นหน้าเอาไว้ในคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ